อ่าขอให้แนะนำตัวสักนิดนึงครับผม
ค่ะ ชื่อศิริพรเจริญสุขสถาพรนะคะ แต่ทุกคนจะรู้จักในชื่อป้าแป๋วภูเก็ตค่ะ
อ่าทีนี้อยากทราบนิดนึงครับป้าแป๋วคำว่าป้าแป๋วภูเก็ตเนี่ยมาจากไหนครับผม
ก็ มันสอนเด็กๆอะค่ะ พอสอนเด็กๆปุ๊บ ก็เด็กเรียกป้าก่อน
อ่าครับ
เรียกแต่ป้าเลยค่ะ ตั้งแต่แรกๆเลย
ครับ
สิบกว่าปีที่แล้วมันก็เรียกป้าแล้ว ก็เราก็เลยเป็นป้าไปเลยแล้วกัน
อ๋อ อ๋อ
ก็เป็นป้าแป๋วแล้วก็เป็นภูเก็ต ก็จะได้รู้ว่ามาจากภูเก็ตค่ะ
ครับผม ทีนี้จุดเริ่มต้นอยากให้ เล่าสักนิดนึงครับ ก่อนที่จะเริ่มต้นมาจากวงการบาสอย่างเงี้ยครับผมป้าแป๋วเริ่มมาจากไหนครับผม
เริ่มมาจากการใช้เวลาว่างของลูกๆอะค่ะเราไม่ได้ให้ลูกเรียนพิเศษ
ครับ อ่า
ดังนั้นเวลาเย็นทุกๆเย็นเราก็เลยจะให้ลูกไปออกกำลังกาย
ครับ
เล่นทุกชนิดกีฬาเลยค่ะ ที่ที่เราจะพาลูกเล่นได้
ครับ
เพราะคุณพ่อเขาเป็นนักเขาชอบกีฬา พ่อเขาจะพาไปเล่นกีฬาทุกอย่างเลยเล่นแบดเล่นเทนนิส
ครับ
เอ้ยไม่ใช่เทนนิส เอ่อปิงปองค่ะ
ปิงปองครับผม
ปั่นจักรยานเตะบอลกันเล่นๆในครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม อ๋อ ทีนี้เล่าสักนิดนึง ผมขอย้อนหน่อยว่าป้าแป๋วเนี่ยจริงๆมีลูกชายห้าคนเลย
ใช่ค่ะ
มีมีชื่ออะไรบ้างครับ
ชื่อปอม ปาง บูกอง แล้วก็แก้วค่ะ
เริ่มต้นเนี่ยต้องมาจากลูกชายคนโต
ใช่
จุดเริ่มต้นลูกชายคนโตที่สนใจบาสก่อนมายังไงครับ
ก็แรกๆเขาไม่ได้สนใจบาสค่ะเขาเล่นบอล
ครับ
เขาชอบแมนยู เขาก็เลยอยากเล่นบอล อยากเตะบอล แล้วทีนี้ไปเล่นกับพวกรุ่นพี่ตอนนั้นสักปสี่ปห้าค่ะ ไปเล่นแล้ว พี่ไม่เตะบอลให้เลย
อ่าครับ
อ่าแล้วก็เล่นเล่นมา ก็รู้สึกจะโดนด่าเยอะในสนามลูกก็เลยรู้สึกไม่ประทับใจ
ครับ อ่า
ก็เลยไม่เล่นละบาสไม่เล่นบอลละ ทีนี้สนามมันว่างอยู่ตรงนั้นก็จะเป็นสนามบาส มีแป้นบาสไร้ๆหนึ่งอัน อีกอันไม่มีแป้น
ครับ
ลูกก็อยากเล่นบาส เราก็หาลูกบาสมาให้ลูกเล่น
ครับ
ค่ะ ก็เล่นเล่นไปอย่างนั้นแหละ แล้ว ด้วยความที่เราเล่นตอนเย็นไงคะ
ครับ
ก็จะมีเด็กที่ที่เขายังเห็นว่ามีกิจกรรมตรงนั้นอ่ะ
ครับ
เขาก็จะมากันตรงนั้น แล้วก็มาเล่นด้วย
ซึ่งตรงนั้นเป็นสนามเปล่าๆเลยไม่มีไฟสปอตไลท์ไหมฮะ
ไม่มีค่ะ ไม่มีไฟ
แล้ว แล้วทำยังไงอะครับ
ก็ช่วงแรกๆก็เล่นแล้วก็พอมืดก็กลับ แต่หลังๆมันเริ่มติดลมอะค่ะ
อ่าเริ่มมีสังคมเยอะแล้วเริ่มติดลมเริ่มสนุก
ใช่ใช่ก็อยากรู้สึกว่าอยากเล่นนานๆก็ก็แล้วเราก็มีรถอยู่แล้ว
ครับ
เราก็สตาร์ทรถอะค่ะ
อ่าครับ
เปิดไฟส่องให้
มีเป็นต่ำๆนี้มีเป็นชั่วโมงแน่นอน
ค่ะบางทีก็สองทุ่มเลย
โอ้โห
กว่าจะได้กินข้าวก็สามทุ่มเนี้ยค่ะ
ครับผม แล้ว
ก็ทำอยู่อย่างนั้นนานเลยค่ะ
ครับ จุดเริ่มต้นที่เริ่มจริงจังขึ้นนะครับผม
เริ่มจริงจังก็ตอนนั้นมีเด็กเล่นอยู่กันประมาณห้าหกคนค่ะ
ครับ
เล่นเล่นแบบว่าเล่นจริงๆอ่ะไม่ได้เป็นนักกีฬาค่ะ แล้วมันก็มีที่ที่จังหวัดเนี่ยค่ะก็จะมีบาสประเพณีชื่อบาสกินผัก ทุกคนส่งได้
ครับ
ทีมอะไรก็ส่งได้ เราก็เลยส่ง
ไม่จำกัดอายุด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ไม่ก็มีมีรุ่นอายุค่ะ
ครับ อ๋อมีรุ่นอายุอยู่
ใช่ตอนนั้นรู้สึกเราแข่งรุ่นไหนอ่ะ รุ่นสิบสามสิบสี่ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็เลยลองส่งทีมดูอะค่ะ
ครับ
ก็เละเลยค่ะ
<laughs>
ก็เพราะเราเป็นแบบเหมือนแบบบาสบาสวัดวัดอะไรเขาเรียกมวยวัดใช่ไหมอันนี้บาสวัดเลยค่ะ
ครับ ครับ มาแบบมวยวัดเลย
ก็ ใช่เป็นแบบนั้นเลยค่ะ
ครับ ครับ
ก็เละกลับบ้าน ขนาดแบบจับบอลแล้วเด็กบอกว่าบอลไม่ติดมือ
อ่าอ่า
เด็กมันก็ควักเอากาวออกมาแล้วค่ะติดมือไว้
อ๋อทามือเลย
กาวกาวติดมือไว้
<laughs>
แล้วก็ทีนี้มันก็ยังมาหัวเราะกันตอนที่จบเกมว่าอีกทีมหนึ่งเขาบ่นว่าอะไรไม่รู้เหนียวติดมือ
ตอนนั้นทำทีมเนี่ยชื่อทีมมีชื่อทีมไหมฮะ
มีค่ะ รู้สึกจะซักซีดค่ะ
ชื่อทีมว่าอะไรฮะ มาจากไหนครับ
มาจากหนังเรื่องซักซีด
อ๋อครับ
ค่ะเสื้อทีมก็เป็นซักซีดค่ะ
ก็คือคงคอนเซปต์เลยคือเรารวมตัวตัวห่วยเลย
เอ่อห่วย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 มาเล่นด้วยกันแต่สนุกอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> แต่มาด้วยใจทั้งทีมครับผม
ใช่มันคือความสนุกค่ะ
ทีนี้จุดพลิกโผครับที่เริ่มจริงจังขึ้นและได้แชมป์เนี่ยมันมันมันเป็นช่วงไหนฮะ
ก็เริ่มจากเอ่อชมรมบาสภูเก็ตอะค่ะเขามาชวนให้เราลองส่งทีมในในบาสลีก
ครับ
แต่บาสลีกอะเป็นผู้ใหญ่
ครับ
เราไม่มีผู้ใหญ่มาเล่นเท่าไหร่เลยค่ะ
ครับ
เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมีทีมพันธมิตรให้แนะนำมาก็ชื่อทีม
อ่าครับ
Today Steak
ครับ
ก็ทีมเนี้ยค่ะก็รวมผู้เล่นฝีมือดีๆในภูเก็ตไว้
ครับ
แล้วทีนี้พอบาสลีกอะค่ะมันจะมีกติกาว่าห้าผู้เล่นในสนามจะต้องมีเด็กหนึ่งคน ดังนั้นก็คือเด็กของเราก็จะมีโอกาสได้ลงเล่นสนามในสนามด้วย
ครับ
แล้วก็ได้เล่นกับคนเก่งๆ ทีนี้ทีม Today Steak เขาก็อยากชนะ เขาก็เลยนัดซ้อมค่ะ พอนัดซ้อมเพื่อที่เด็กเราก็เลยได้ซ้อมไปด้วย ลูกเราก็ได้ซ้อมไปด้วย
เลยได้เล่นกับคนเก่งๆครับ
ได้เล่นกับคนเก่งๆขึ้นค่ะ แล้วก็ปีนั้นเราก็ได้แชมป์
มีกำลังใจแล้ว
ใช่ ตอนนั้นเปลี่ยนชื่อทีมแล้วค่ะ
คราวนี้
เปลี่ยนชื่อทีมชื่อเทพวิชิต
ดูยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับ
อ่าเป็นชื่อตำบล
<laughs>
<laughs> ตำบลวิชิต
ครับ
แล้วก็โรงเรียนวัดเทพเอ่อวัดเทพนิมิตร
ก็เลยมารวมกัน
ใช่
ครับโอเคครับ
เป็นเป็นเทพวิชิตค่ะ
ทีนี้ พอทำทีมมาสักพักแล้วเนี่ยป้าแป๋วหน้าที่ของป้าแป๋วที่ลงไปดูดูแลน้องๆหรือนักกีฬาเนี่ยครับเป็นมีมีเรื่องอะไรบ้างครับ
แรกๆเลยก็เหมือนแม่ดูแลลูกอะค่ะ เขาผู้ปกครองเขาก็ปล่อยให้ลูกมาอยู่กับเราใช่ไหมคะเราก็ต้องดูแลแทนพ่อแม่เขาแค่นั้นเองก็จะดูแลเรื่องสุขภาพเรื่องอาหารเรื่องน้ำเนี่ยค่ะอย่างทีมแรกที่ทำจริงจังก็จะเป็นทีมเด็ก
ครับ ครับ ครับ
ทีมเด็กสิบขวบอะค่ะประมาณนั้น
ครับแต่ว่าหน้าที่โค้ชหลักๆนี่คือป้าแป๋วส่งไปให้โค้ชชื่อชื่ออะไรครับผมที่ดูทีม
ตอนแรกๆตอนแรกๆที่ทำทีมเด็กเลยจะเป็นลุงเลยค่ะ
ครับ
ลุงเขาอาศัยที่ว่าดูดูการซ้อมดูการแข่งหรือว่าดูพวกคลิปในในเฟซใน YouTube พวกเนี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็มาสอนเด็ก
ครับ
ค่ะเราใช้วิธีครูพักลักจำแล้วก็มาสอนใช
อาศัยประสบการณ์ครั่บจากการอยู่ข้างสนามและสังเกตเอา
ใช่ใช่ใช่
ครับผม
ค่ะ
โอเคครับทีนี้ผมถามนิดนึงว่าความรู้สึกเวลาที่ป้าแป๋วอยู่ข้างสนามเนี่ยถ้าโดยปกติทั่วไปเนี่ยโค้ชเขาจะมีความรู้สึกว่าเราส่งนักกีฬาเนี่ยไปออกรบ
ค่ะ ค่ะ
นักกีฬาเนี่ยคือนักรบของเราทีนี้ป้าแป๋วมีความรู้สึกยังไงที่มองนักกีฬาของทีมป้าแป๋วครับ
ค่ะ เออเราก็อาจจะมองสนามรบเหมือนเขาแต่เราไม่เหมือนกันเราให้เด็กลงไปแบบช่วยกันค่ะช่วยกันที่จะช่วยกันทั้งทีมเราจะช่วยเพื่อนยังไงเพื่อนเราไม่เก่งอันนี้เราจะเราเก่งอันนี้เราจะไปปิดข้อบกพร่องอะไรของเพื่อนได้บ้างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำให้เต็มที่
มีเหตุการณ์ในอดีตอะไรที่น่าประทับใจไหมครับที่ที่อยากเล่าให้ฟัง
ก็อย่างอย่างบางทีเด็กเจอกับทีมใหญ่ๆใช่ไหมคะทีมดังๆอะไรอย่างเงี้ยเวลาเด็กลงแข่งเขาก็จะกลัวๆแล้วก็ไม่กล้าที่จะเล่น
ครับ
เราก็บอกว่าเอ่อเรื่องแพ้ชนะเนี่ยเราไม่ได้ไม่ได้คิดอยู่แล้วเราแค่ต้องการให้เด็กแสดงฝีมือของตัวเองเหมือนกับตอนซ้อมเราอาจจะตั้งเป้าไว้ไม่เหมือนกันกับเขาก็ได้อย่างเริ่มเริ่มทำทีมใหม่ๆอะอย่างทีมหญิงเลยแล้วกันเพราะว่าป้าไม่ค่อยได้ทำทีมหญิงทีมหญิงแล้วเวลาแข่งเนี่ยค่ะตั้งเป้าก็อาจจะต่ำๆหน่อยขอแค่สิบแต้ม
ครับ ครับ ซึ่งต่างจากทีมอื่นเลยทีมอื่นเขาจะตั้งเป้าสูงเร็ว
ใช่ อาจจะโดนร้อยต่อสิบก็ได้แต่พอเด็กถึงสิบแต้มปุ๊บเด็กเฮค่ะ
เขารู้สึกเขาได้กำลังใจ
ใช่เขาได้กำลังใจเพราะว่าเราไม่อยากให้เขาลงไปเล่นแล้วเครียด
ครับ
ลงไปเล่นแล้วเครียดแล้วเราก็จะเรียกเขามาถามว่าทำไมถึงเครียดทำไมถึงเล่นเป็นแบบเนี้ยทำไมไม่สนุกเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าเขาเขากลัวแพ้
อ๋อ
ป้าก็บอกว่าป้าก็ไม่ได้คิดที่จะชนะอยู่แล้วป้าจองทีมบ๊วยไว้แล้ว
อ่า อ่าฮะ
ดังนั้นเล่นให้สนุกไปเลย
อ่า
เล่นให้เหมือนกับที่เราซ้อมเอาที่ซ้อมมาใช้
ครับ
แล้วก็ให้มีความสุขกับการเล่นกับเพื่อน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 ๆที่ได้ซ้อมด้วยกันมาได้ได้สนุกด้วยกันเพราะว่า
ครับ
พอเวลาผ่านไปแล้วอะค่ะ พวกเนี้ยมันก็คือความทรงจำร่วมกัน ที่เขาได้ใช้เวลาด้วยกันมาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ในทีมก็เลยเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน
ใช่
อ่า
ค่ะ
โอเคครับ ประเด็นสุดท้ายนะครับ มีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆที่กำลังจะจริงจังในเส้นทางบาสเกตบอลไหมฮะ
ก็ ป้าทำบาสเนี่ยค่ะ ป้าก็รู้สึกว่าป้ารัก ป้ารักที่จะได้เล่นบาส เอ้ย ได้ ได้ทำทีมบาส ได้เห็นเด็กเล่นบาส เอ่อ มันบาสเนี่ยค่ะ มันใช้ มันเป็นเครื่องมือที่ทำให้เราเรียนรู้ชีวิตค่ะ เรียนรู้ว่าเราต้องไม่ยอมแพ้ มันจะมีเหตุผลใน ในสนามเสมอว่าทำไมเราถึงแพ้ ทำไมเราถึงชนะ มันไม่ได้หมายความว่าเราเก่งกว่าใคร เราอาจจะซ้อมมากกว่าเขา หรือว่าเราแก้ไขข้อผิดพลาดได้มากกว่าเขาแค่นั้นเองค่ะ เริ่มแรกเลยอะค่ะ ป้าอยากให้เด็กรักที่จะเล่นบาสก่อน ถ้าเรารักแล้วเราก็จะรู้สึกว่า มันสนุกกับการที่จะได้เล่น และทีนี้เมื่อเราได้ได้ทำในสิ่งที่เรารักแล้ว ครอบครัวเขาสนับสนุนเรามาแล้ว ดังนั้นเราก็จะต้องรับผิดชอบต่อการเรียนด้วย เพราะยังไงเด็กทุกคนก็คือนักเรียนนะคะ
ครับ
เราต้องเรียน เราต้องมีอนาคตข้างหน้า
ครับ
บาสอะมันไม่ได้ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต มันไม่ได้ทำให้เรามีสิทธิพิเศษมากขึ้น
อ่า
แต่ว่าบาสอะมันใช้สอนชีวิตได้ว่าเราจะเติบโตยังไง เรามีคุณค่าตรงไหนเพื่อนเรามีคุณค่ายังไง
ครับ
ทุกคนในสนามไม่มีใครสมบูรณ์แบบ มีทั้งเก่งไม่เก่ง
ครับ
มีทั้งข้อดีข้อเสีย อย่างอาจจะเพื่อนอาจจะเป็น shooting ที่เก่งมาก แต่เราเริ่มรู้สึกไม่สนุกเลย มันเอาแต่ชูต มันได้บอลปุ๊บมันไม่เคยกลับมาเลย เราอาจจะทำให้เราเกลียดเพื่อนคนนั้นก็ได้ แต่พอเรามาเป็นทีมอะค่ะ เราต้องรู้จักที่จะใช้จุดเด่นของเพื่อน หรือว่าเพื่อนเป็น shooting ใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเราจ่ายบอลให้ แต่เธอช่วยป้องกันเราหน่อยนะ ช่วยช่วยเราป้องกันด้วย เราเพราะว่าเธออาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ครับ
พอเธอไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะเธอช่วยเก็บบอลเธอด้วย เราพยายามช่วยแล้ว
ต้องจูนและปรับเข้าหากัน
ใช่ต้องพยายามปรับเข้าหากัน เอาข้อดีข้อเสียของแต่ละคนมา แล้วก็เอามาละลายพฤติกรรมเพื่อสร้างความเป็นทีมออกมาค่ะ
ครับ
พอเราเป็นทีมแล้วการที่เราฝึกซ้อมไปด้วยกันนะคะเราจะมีเป้าหมายไปด้วยกัน
ครับ
แล้วอะไรพวกนี้มันก็คือ มันก็คือประสบการณ์ มันก็คือความทรงจำที่มีต่อกันนะคะ
ครับ
วันหนึ่งพอเขาจบไปแล้วเขาอาจจะกลับมาคุยกันก็ได้
อ๋อ
ว่าเอ้ยวันนั้นเธอนะเป็นแบบเราเคยเกลียดเธอมากเลยเธอเอาแต่ชุดบาส
<laughs>
เราไม่อยากเล่นกับเธอเลย
แต่แล้วมันจะเป็นความทรงจำที่ดีนะครับ
ได้แต่เฮ้ยอยู่ๆเราได้แชมป์เว้ย
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีเรื่องที่ให้ได้สนุกได้พูดคุยกัน
ครับ
ป้าทำทีมบาสไม่ได้หวังว่าเราจะได้ผลงาน
ครับ
เพราะยังไง บาสเราเราไม่ได้เป็นทีมโรงเรียนกีฬาไงคะ
ครับ
แต่เราเอาบาสมาสอนชีวิตให้เด็กๆสอนให้เด็กมันโตขึ้นสอนให้เด็กรู้สึกรับผิดชอบต่อตัวเองต่อทีมต่อเพื่อนหรือแม้แต่ต่อ
โอเค
เพื่อนที่โดนเราคัดทิ้งไปเลยก็ได้เราจะต้องทำแทนเขา
ครับ
ค่ะ แล้วผลงานทั้งหมดมันคือของทุกคนไม่ใช่คนใดคนหนึ่ง
แต่ทุกคนก็คือครอบครัวเดียวกัน
ใช่ค่ะ
ครับผม โอเคครับในฐานะที่ป้าแป๋วเนี่ยเป็นคุณแม่ทั้งในและนอกสนามเนี่ยครับอยากให้ฝากถึงผู้ปกครองนิดนึงครับ
ลูกคือความภูมิใจของครอบครัวค่ะ ลูกคือหัวใจของครอบครัว ดังนั้น การที่เราอยากจะสนับสนุนให้ลูกทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะบางทีมันก็ต้องมี มีทั้ง การดุบ้างการตามใจบ้างแต่ไม่ได้ตามใจทั้งหมด เราต้องมีข้อตกลงร่วมกันด้วยค่ะว่า เอ่อลูกเรียนแล้วเอ้ยลูกเล่นแล้วอ่ะลูกต้องรับผิดชอบกับการเรียนด้วยและทำให้เต็มที่ไม่ว่าลูกจะแพ้ลูกจะชนะ ลูกจะผิดหวังลูกจะสมหวังยังไงอ่ะ ครอบครัวอยู่ข้างลูกเสมอค่ะ
สุดยอดครับยังไงขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สุดยอด